MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLS ปี สิบหก ไมล์แปดหมื่นแปดพัน กิโล กับราคาสุดว้าว วันนี้เจ๊จัดให้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัดสดราคานี้ไม่บวก แวต ส่วนจัดไฟแนนซ์เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทกันไปเลย รถจอดอยู่บางบอนครับ ใครอยู่ใกล้มาทดลองขับกันได้ รีบมาจองด่วนๆ จัดไฟแนนซ์อยู่จังหวัดไหนก็จัดได้ครับ เดี๋ยวทีมงานออนไลน์ระบบจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศดูแลให้แน่นอน ยากง่ายติดเครดิตอะไรยังไงมาคุยกันก่อน คันนี้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำได้ปี สิบหก นะครับ ไม่ใช่ปี สิบสี่ ปี สิบห้า นะครับ เป็นตัวใหม่ push start แล้วนะครับเพื่อนๆ สวยลงตัวจอ Android มีให้ ประหยัดน้ำมันโคตรประหยัดน้ำมันเลยครับเพื่อนๆ เอาคันนี้ไปสไตล์ ห้า ประตูบรรจุของได้เต็ม ค้าขายก็ดี ขับรับส่งลูกหลานก็ดีครับ สวยงามลงตัว รถใหม่ๆ ไม่ต้องซ่อมครับ เพราะไมล์มัน แปดหมื่น ครับ น่าใช้จริงๆ ใครพร้อมโทรมาด่วน ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่ห้าสามเจ็ดห้า ครับ